ไทยประกันชีวิตเห็นคุณค่าของทุกชีวิต รถจักรยานยนต์ซูซูกิโชกันหนึ่งสองห้า กะทิพาสเจอร์ไรส์และกะทิ ยู เอช ที ตราอร่อยดีอร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลก
อืม
กลับมาชมกันต่อกับชิงช้าสวรรค์นะคะคุณผู้ชมคะกับช่วงนี้ค่ะโอ้โหบางกอกนี่แหมเผลอแป๊บเดียวนะคะ
โอ้โห บางกอก ปีที่ห้า
ปีที่ห้าแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้ว contest ของเราในปีนี้นะคะเราก็ประเดิมด้วยฤดูฝนรอบแรกค่ะ
ครับ
วันนี้เราจะหาโรงเรียนที่สองที่จะผ่านเข้าไปในรอบแปดทีมสุดท้ายนะคะ
ภูมิใจนำเสนอแบบพูดกันได้เต็มปากเต็มคำแล้วก็เต็มเสียงก็คืออยากจะบอกว่าที่ภูมิใจนำเสนอเพราะว่าสองโรงเรียนนี้เขามาครั้งแรก
อื
ทั้งสองโรงเรียนเลย
ม ต้องบอกว่าปีที่ห้าของเราเนี่ยนะคะมีโรงเรียนใหม่ๆนะคะมาโชว์ความสามารถกันค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะรวมไปถึงวันนี้ด้วยนะคะโรงเรียนแรกค่ะเทศบาลสี่หนองแคอนุสรณ์นะคะนี่มาไกลเหมือนกันนะไม่ไกลเท่าไหร่สระบุรี
ครับ ครับ สระบุรี
เออ
อีกโรงเรียนหนึ่งใกล้ๆสตูดิโอเวิร์กพอยต์นี่เองครับ
โอ้โหใกล้มาก
อยู่ประมาณคลองสี่นี่เองครับสวน
รังสิต
สวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตปทุมธานีก็มาครั้งแรก
<laughs> มาครั้งแรกเหมือนกันนะคะ
เฮ้ยเขาจะได้
เจอกันแบบนี้โอ้โห
เขาจะได้เปรียบป่ะเขาเขาอยู่ใกล้ๆสตูดิโอเราเขาอาจจะขนอะไรมาแข่งได้เยอะไหม
อันนี้ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวความสามารถล้วนๆอยู่ที่ว่าน้องๆเนี่ยเขาจะควบคุมความตื่นเต้นได้มากน้อยขนาดไหนเขาเตรียมตัวมาดีไหมมีความพร้อมหรือเปล่าอันนี้สิสำคัญเราต้องไปดูกัน
โอ้โห พร้อมขนาดไหนต้องไปแอบดูกันแล้วล่ะครับ
ไปเลยค่ะกับโอ้โหบางกอก
โอ้โหบางกอก
มากันที่โรงเรียนเทศบาลสี่หนองแคอนุสรณ์จังหวัดสระบุรีครับโอ้โหเตรียมอุปกรณ์ประกอบฉากกันมาเพียบทั้งเครื่องดนตรีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเอ๊ะแล้วนี่เอ๊ะสำคัญยังไงนะครับดอกบัวนี่น้องตอบหน่อยสิจ๊ะ
สวัสดีค่ะ หนูเป็นตัวแทนของโรงเรียนเทศบาลสี่หนองแคอนุสรณ์นะคะ วันนี้หนูจะพามาดูฉากประกอบของโรงเรียนเทศบาลสี่หนองแคอนุสรณ์นะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสระบัวค่ะสระบัวก็มีประกอบไปด้วย ดอกบัวตูม แล้วก็ดอกบัวบานค่ะ
นี่เลยครับน้องดอกบัวบานพี่ว่าแปลกๆนะครับโอ้โหออกจะดูน่ากลัวมากกว่าแถมยังมีกลิ่นอีกด้วย ไปดูสิ่งสวยงามกันบ้างดีกว่านะครับน้องๆแดนเซอร์กำลังซ้อมกันอยู่เลยว่าแต่ว่ามีคอนเซปต์อะไรบ้างล่ะครับน้องๆ
คอนเซปต์นะคะก็จะเป็นบทเพลงเทิดพระเกียรติขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ คอนเซปต์ชุดนะคะจะเป็นไทยประยุกต์ค่ะ
แทนแทนแม่ต้องบอกว่าสวยทั้งชุดและก็คนด้วยนะจ๊ะน้องจ๋า
ปีนี้พวกเราก็มารายการชิงช้าสวรรค์เป็นครั้งแรก ก็ขอแรงเชียร์แรงใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีและอำเภอหนองแคด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
พี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีและชาวจังหวัดใกล้เคียงรวมทั้งทั่วประเทศอย่าลืมเชียร์น้องๆด้วยนะครับแหมสวยแบบนี้หล่อแบบนี้เชียร์เต็มที่อยู่แล้ว มาต่อที่โรงเรียนที่สองครับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตจังหวัดปทุมธานีโรงเรียนนี้ก็เตรียมมาเพียบเช่นกันครับทั้งกองฟางควายเกวียนและดอกบัวเอ๊ะเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าจะมีบัวบานหรือเปล่านะสงสัยจะไม่มีครับอ้าวมาดูน้องๆแดนเซอร์กันบ้างครับตอนนี้ก็พยายามแต่งหน้าแต่งตาเสร็จแล้วก็มาซ้อมครับว่าแต่ว่าเอ๊ะแล้วนักดนตรีอยู่ไหนล่ะครับเนี่ยอยากเห็นหน้าซะแล้ว อ้าวที่แท้มาหลบอยู่ในห้องน้ำนี่เองว่าไงพ่อหนุ่มทำอะไรกันอยู่จ๊ะ โอ้โหกำลังสนุกสนานใหญ่เลยละครับเนี่ยนี่พอคุณรู้ไหมครับว่านี่มาห้องน้ำไม่ใช่ห้องซ้อมแม่ยังไม่หยุดครับ
แล้วทำไมต้องมาซ้อมในห้องน้ำล่ะ
เหมือนเหมือนห้องอัดเลยครับ เสียงไม่มีเสียงเสียงกล้องเลยครับ
อ๋อ แล้วข้างนอกซ้อมไม่ได้เหรอคะ
ข้างนอกรำคาญแดนเซอร์ครับ
อ้าว แล้วทำไมถึงรำคาญแดนเซอร์คะ
แดนเซอร์หน้าตาไม่ดีครับ
เขาว่าพวกหนูหน้าตาไม่ดีค่ะ แต่จะหน้าตาดีหรือไม่ดีสวยหรือไม่สวยการแสดงเป็นไงเราชมบนเวทีนะคะ
ยังไงพี่ก็รอชมอยู่แล้วเพราะว่าน้องสวยอยู่ในใจพี่ตลอดแต่ตอนนี้ไปพักชมเรื่องสั้นตลาดสดวันนี้เสนอต่อ